จับแล้วก็แปรงฟัน เฮ้ย ลาเต้นั่งไปแล้ว ลาเต้นั่งหลุมไปแล้ว คุ้มค่านี้แล้ว คุ้มค่านี้แล้ว ลาเต้ เต้เต้นั่งหลุมเป็นก็โอเคแล้วอุ้ย มีสองหลุมนะ ลาเต้นั่งหลุมไปแล้ว กว่าจะนั่งได้กี่วันเนี่ย สามสี่วันเนี่ย กว่าจะนั่งเป็นเนี่ย ฝึกตั้งนานเนี่ย เฮ้ย ลาเต้นั่งเป็นแล้ว เต้เต้ <laughs> คุ้มแล้ว ดูดูของเล่นเต้เต้นะครับ แต่ไม่เล่นครับนี่ แล้วก็เพิ่งนั่งตัวนี้เป็น วีชอบ ชอบ ชอบ ดูนะครับ แมวตัวนี้นะครับ แมวส้มตัวนี้มันจะทำอะไร ดูจับตาให้ดีๆนะครับ <laughs> จับตาให้ดี <laughs> กระโดดใส่คน โอ้โหดูนะครับ ลาเต้นะครับ วันๆไม่ทำอะไรนะครับ กัดแต่ผ้าครับ ผ้าห่มพี่เนี่ยเป็นรูเป็นรอยหมดแล้ว คือตอนเนี้ย คือถ้าสังเกตดูห่มผ้า ดูนะครับ
นี้เนี่ย มาแทนที่ของโอลิงกิ โอลิงกิเนี่ยย้ายไป คนนี้เนี่ยเขาเขาเล่น อยู่กับก่อนจะมาบุรีรัมย์นะเขาเล่นอยู่กับทีม อ่า
นี่นะครับ ก็จะมีที่นอนข้างบน มีเอ่อบ่อน้ำ <laughs> บ่อน้ำสองอัน ก็ที่นอน ห้องนอนหนึ่งห้อง มีทางขึ้นนะ แล้วก็มีที่นอนสองที่ เซอร์ไพรส์วันเกิดลาเต้นะครับ เดี๋ยวให้ลาเต้ดูครับว่ามันคืออะไร ลุ้นลุ้นลุ้นคืออะไรเต้ลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้นมันคืออะไร อ้าว เล่น <laughs> แม่มันขึ้นเองตั้งแต่แรก
อะไร
เฮ้ย ช่างมัน <laughs>
เด้ดิ
เฮ้ยมันเห็นบ่อ <laughs> ลองเข้าที่นอนตัวเองดิ ดู มันปีนขึ้นตู้สูงมากเลย ดูแล้วมันก็อยู่ข้างบนนู้น แล้วมันก็ไปกัด โอ้โห ป้ายนี้เนี่ยคือติดตั้งแต่สมัยปไหนก็ไม่รู้เนี่ยปหรือมัธยมเนี่ย ลาเต้ ลาเต้ ป้ายนี้นานมากเลยนะ ป้ายนครราชสีมา เอฟ ซี เนี่ย แล้วก็สนามฟุตบอล ภาพสนามฟุตบอลหายหมดเลย รับผิดชอบเลย เนี่ย อยู่มาเป็นเกือบยี่สิบ สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันจะร่วง เนี่ย ป้ายก็หายหมดเลยไหม นครราชสีมาไม่ครบเลยเนี่ย รับผิดชอบด้วย รับผิดชอบยังไง จะรับผิดชอบยังไง ฮะ เนี่ยเห็นไหม มันตั้งนานแล้วเนี่ย เห็นไหม หายไปเลยเนี่ย รับผิดชอบยังไงครับ บอกมา บอกมาสิ รับผิดชอบยังไง จะรับผิดชอบยังไง ฮะ ป้ายเขาพังหมดแล้วเนี่ย ติดไว้เนี่ย นครราชสีมาหายไปไหนเนี่ย อ่านไม่ออกเลยเนี่ย ภาพสนามก็หาย จะรับผิดชอบยังไง ฮะ พูดสิ ยังไม่พูดอีก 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 โอ้โห ล่วง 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 ดู เดี๋ยวนี้ ปีน แล้วก็ปีน แล้วจะได้นอนเมื่อไหร่เนี่ย ดู ขึ้นมาบนเตียง เอ้ย ขึ้นมาบนหลังตู้นี่สูงมากเลยเนี่ย ดู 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 ลาเต้ กินผักเร็ว เอ้ย อะไรวะ จบกัน ผักน้อย ลาเต้ ลาเต้ ขึ้นไปทำไม ลงมาได้แล้ว เร็ว <laughs> ลาเต้ ลงมา ลาเต้ ลงมา มันสูง <laughs> ดูมันชิลมากเลย เดี๋ยวได้ตกมา
ตกก็ได้นะ
<laughs> เก่งหลาย ล่วงแท้ ลงมา <laughs> ท่านอนอะไรครับนี่ <laughs> หมดสภาพ คนหมดสภาพ คนหมดสภาพ <laughs> โอ้ย น่าสงสาร ดูหมาอาบน้ำนะครับ ดูสภาพหมา หลังจากอาบน้ำ สะอาดเลยใช่ไหม <laughs> ขนฟูเลย ขนฟูเลย แฮ่ อาบน้ำแล้ว เฮ้ย ปีนเก่งนะเราแต่เนี่ย ปีนทุกวันเลยเนี่ย นี่ทีวีนะเนี่ย ลงไป ลงไป เดี๋ยวก็ร่วง ลงไป สูงแล้วเนี่ย ลงไป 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 <laughs> ไม่สน เฮ้ยลาเต้ ขึ้นไปได้ไง
มาทางนี้มานี่
ขึ้นไปแล้วลงไม่ได้ เออ ร่วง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 ลาเต้
ร่วงร่วงแน่ๆละร่วงแน่ๆละระวัง
ลาเต้มันจะร่วงเอามันจะจับอ่ะ
ลงไม่ได้มาทางนี้
มานี่มานี่ลงมานี่เออเอาไม่ใช่ ถ่ายนะ โอ้ยมานี่ลงมา เนี่ย ไม่ใช่ จะช่วยเอาลงไม่ใช่
โอ้ยตกตกน้องตกเด้อตก เจ็บด้วยนั่น
ลาเต้มาเอามันจะร่วง หนูลงมา อืมฝุ่นไม่เอา อันนี้ โอ้โห โอ้ยลาเต้
ไปปิดแล้วนะ
โอ้โห จับได้ไหมจับได้ไหมจับได้ไหม
เรียบร้อย
เขาอยู่ข้างนอกบ้าน เขาอยู่นอกบ้าน เอากระโดดกระโดดตะครุบเลยอุ้ย
ซึ่งโปรแกรมพวก FIFA Day เนี่ยเราจะมีโปรแกรมเดียวเท่านั้นเลยนะครับ
ได้ไหมได้ไหม
ถ้าไม่นับคิงส์คัพที่เราจะลงภาคเอง
ได้ไหม
ที่เหลือรวมไปถึงที่เราจะไปเล่นเอเชียนคัพด้วยฉะนั้นเราจะต้อง
อุ้ย อุ้ย
เตรียมทีมให้ ให้มีผลงานที่กระเตื้องมากกว่านี้นะมากกว่าเดิมเพราะว่า เพราะว่าในรายการที่เป็นสำคัญสำคัญตอนนี้ที่ผมเช็คโปรแกรมมันจะไม่
วันนี้มารีวิวของเล่นใหม่ลาเต้นะครับ เอาลาเต้ทดสอบเนี่ยลาเต้ เอาไปไหน มาทดสอบก่อนเร็วๆเนี่ยขึ้นไป ลาเต้เนี่ยลาเต้ ลาเต้ ลาเต้ <laughs> ไม่สนโลกเลย
เวลาเวลาพี่ฟิล์มเวลาพี่ฟิล์มถ่ายคลิปหนูชอบหนูชอบเลยอะ
หาวใช่ <laughs> นี่นี่นี่ลาเต้ลาเต้เนี่ย ลาเต้ลาเต้
พี่ฟิล์มชอบถ่ายคลิปหนูไม่ชอบ
ลาเต้นี่ลาเต้ ลาเต้ขึ้นมาเล่นนี่นี่
พี่ฟิล์มถ่ายคลิปหนูไม่ชอบ
เห็นนกไหมเนี่ย เห็นนกไหมเนี่ย เมินเฉยไม่เอาเมินละ